ตอนที่เกิดเหตุเป็นยังไงฮะได้ช่วยเล่านิดนึง
ตอนที่เกิด ตัวหนูนะคะ ไม่เห็นเพราะหนูอยู่กับแฟนสองคนแล้วก็คือมันอยู่เป็นมุมบอดอะค่ะตอนที่เขาไป
ครับแล้วทีนี้ ครับ ครับ
มันจะเป็นหน้าผาค่ะเป็นดินแล้วก็เขาอะน่าจะไปเหยียบตรงนั้นนะคะแล้วมันสไลด์
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ แล้วแฟนเขาก็ตก
ครับ
หนูได้ยินเสียงกรี๊ดก่อนแล้วก็สักพักหนึ่งได้ยินว่าตุบแล้วหนูก็เอ้ย คนตกหรือเปล่าหนูก็เลยวิ่งไปดูสรุปคนตก
แล้วที่เราเห็นคือเป็นยังไง
มันเป็นมุมบอดค่ะหนูไม่เห็น เราอยู่คนละมุมกัน
อ๋อไม่ตอนที่หล่นลงไปเรามองเห็นไหมว่าเขาไปอยู่ตรงไหน
ไม่เห็นเลยค่ะ ต้นไม้บังหมด
ได้ยินเสียงกรี๊ดของผู้หญิง
ได้ยินค่ะ แล้วก็ช่วยด้วยช่วยด้วยก็เลย
อ๋อมีเสียงร้องให้ช่วยได้ยินเสียงคนเจ็บไหม
ไม่ได้ยินเลยค่ะ เขานอนชักอยู่ด้านล่างตั้งแต่ลงมา
ครับเท่าที่เรามองตรงนั้นมันอันตรายไหม
อันตรายมากเลยนะคะ มันเป็นหน้าผาลงมาเลยค่ะพี่ ค่ะ
โอเคเราชื่ออะไรนะ
ชื่อเบนค่ะ
มาจากประดังเนาะ
ค่ะ
อ๋อเราขึ้นไปตอนกี่โมง
ขึ้นไปประมาณสัก6 โมงได้ค่ะ6 โมงเขาขึ้นมาก่อน
อ๋อ
ใช่ แล้วหนูก็ขึ้นตามหลังตอนนั้นอยู่กันสี่คนได้แหละ
ขอบคุณมาก
แห้งอยู่ต้นหนึ่ง
ครับ
ค้างอยู่
ความสูงเท่าไหร่ได้พี่
ประมาณ100 เมตรได้จากข้างบนนะเขาหัวล้าน
จากที่หล่นลงมาที่จุด
ใช่
สภาพตอนนั้นเขาเป็นยังไง
นอนตะแคงอยู่ติดกับต้นไม้แห้ง
รู้สึกตัวไหมตอนนั้น
ไม่รู้สึกตัวแต่ยังหายใจอยู่ นะ
มีบาดแผลอะไรตรงไหนไหม
บาดแผลก็น่าจะปากแตกแล้วก็หัวแตกแล้วก็แขนข้าง ขวาหรือซ้ายผิดรูปนะครับ ตามนั้นเลย แล้วตอนไปเขามีอาการเกร็งชักเกร็งอยู่
ค่ะ
นะครับ
โอเค
เท่าที่เห็นแล้วก็รอทีมงานแล้วก็อุปกรณ์ขึ้นไป ใช้เวลาเคลื่อนย้ายลงมาก็นี้ก็เป็นชั่วโมงแล้วนะครับ
เป็นชั่วโมงนะครับ
ลำบาก
ตั้งแต่เวลาเท่าไหร่พี่ตอนได้รับแจ้ง
เดี๋ยวนะแป๊บนึงขอดูเวลาแป๊บ
ประมาณ
07:58 ก่อน8 โมงนะครับ
การเป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะอะไร
ลำบากมากครับการเอาลง
มันเป็นยังไงบ้าง
ทางมันชัน
ทางมันชัน
แล้วก็ด้วยอุปกรณ์นะครับต้องใช้เวลา ต้องใช้กำลังพล
จริงๆถ้า ครับจริงๆถ้าเราอยากจะเตือนนักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปเที่ยวในช่วงนี้ต้องทำยังไง
คือในกรณีจุดเสี่ยงนะครับผมอยากจะเตือนว่าฝนตกด้วยมันอาจจะมีลื่นนะครับรบกวนนักท่องเที่ยวที่มาอย่าออกไปถ่ายบริเวณริมหน้าผาที่เราจะนั่งกันบ่อยๆนะครับเวลาทางเดินไปมันจะลื่นนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นผมก็เคยไปอยู่แล้วก็เตือนนักท่องเที่ยวนะแต่บางคนอาจจะไม่ฟัง
ครับ
แต่ก็เลยเกิดเหตุการณ์ขึ้น
จุดที่เกิดเหตุเขาเรียกว่าจุดอะไรนะตรงนั้น
เขาหัวล้านครับผม
ยอดเขาหัวล้านนะครับ
ยอดเขาหัวล้านเลยนะครับ ฝากนักท่องเที่ยวด้วยนะครับพยายามอย่าออกไปที่เสี่ยงนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
โอเค
โอเคขอบคุณมากนะครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับโอเคนี่